Record นะครับ 5 4 3
สืบเนื่องจากสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะที่ยังคงเกิดการปะทะต่อเนื่องมีหลายประเด็นที่ต้องติดตามค่ะรวมถึงประเด็นในแง่มุมต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะเมื่อช่วงประมาณ 5 โมงเย็นที่ผ่านมานะคะกระทรวงการต่างประเทศได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวค่ะแต่เราย้อนกลับไปซะหน่อยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นนะคะบริเวณพื้นที่ภูผาเหล็กค่ะคุณผู้ชมแนวพลานหิน8ก้อนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะเมื่อวันที่ 7 หรือว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะล่าสุดนะคะกระทรวงการต่างประเทศก็แถลงนะคะมีการพูดถึงกัมพูชาที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่เป็นการลงนามร่วมที่มาเลเซียด้วยค่ะ ด้านกระทรวงการต่างประเทศระบุค่ะว่าในตอนนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงการกระทำแบบเดิมๆของกัมพูชาค่ะที่ลุกรานไทยก่อนและยั่วยุในรูปแบบต่างๆแม้จะพูดว่าสร้างสันติภาพยับยั้งชั่งใจแต่ความเป็นจริงเนี่ยกลับเป็นฝ่ายที่รุกรานก่อนค่ะซึ่งด้านไทยเนี่ยมุ่งที่จะปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนดังนั้นจึงจำเป็นต้องดำเนินการทางทหารค่ะ มีการพูดถึงสาธารณชนคนไทยที่หมดความอดทนอดกลั้นนะคะต่อกัมพูชาที่ไม่เคยคำนึงถึงศักดิ์ศรีของคนไทยรวมถึงที่คนไทยต้องเผชิญกับภัยคุกคามมาครั้งแล้วครั้งเล่าไทยจึงต้องปกป้องอธิปไตยจนกว่าจะไม่ถูกคุกคามค่ะ ซึ่งการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยจะดำเนินต่อไปจนกว่ากัมพูชาจะเปลี่ยนจุดยืนและเลือกเดินทางสันติภาพ มีการกล่าวระบุนะคะว่ากัมพูชาเนี่ยเหยียบย่ำข้อตกลงหยุดยิงที่ลงนามร่วมกันที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ ส่วนในประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตกันนะคะก็คือการที่สื่อต่างชาติเนี่ยพาดหัวข่าวไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ด้านกระทรวงการต่างประเทศแถลงว่าเหตุที่ไทยใช้ปฏิบัติการทางอากาศเนี่ยเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดและการปฏิบัติการของไทยก็เป็นไปตามหลักสากลกฎหมายสากลค่ะ การโจมตีของฝ่ายกัมพูชานะคะทำให้ประชาชนคนไทยได้รับผลกระทบร้ายแรงนะคะอย่างน้อยเกือบ 400,000 ชีวิตต้องอพยพนะคะ แล้วก็ความตึงเครียดยังทำให้โรงเรียน 600 แห่งปิดทำการกระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังพบว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนด้วยค่ะคุณผู้ชม และเป็นข้อมูลเท็จนะคะที่เป็นการสร้างสถานการณ์โดยมีการไตร่ตรองไว้ก่อน ได้มีการไล่เลียงไทม์ไลน์ 14 ไทม์ไลน์นะคะให้แก่ทูตต่างชาติที่เข้าร่วมฟังวันนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปคุณผู้ชมเหตุการณ์เริ่มเมื่อวานนี้นะคะวันที่ 7 กัมพู เหตุการณ์เนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมเมื่อวานนี้นะคะเริ่มต้นที่พื้นที่ภูผาเหล็กแนวพลานหิน 8 ก้อนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการปะทะหลายพื้นที่นะคะกัมพูชายิงอาวุธปืนเข้ามาในไทยอย่างต่อเนื่องนะคะทหารไทยเสียชีวิต1รายทหารไทยเสียชีวิต1คนแล้วก็บาดเจ็บอีก8รายค่ะ มีรายงานกัมพูชาใช้ BM21 เนี่ยยิงโจมตีไทยด้วย ยังมีประเด็นหลักๆนะคะ3ประเด็นก็คือไทยตอบโต้ การโจมตีก่อนของฝ่ายกัมพูชาการปฏิบัติการทางทหารของไทยเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศค่ะและการปฏิบัติการของไทยเนี่ยพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายทางทหารเท่านั้น นอกจากนี้มีรายงานด้วยค่ะว่ากัมพูชาเนี่ยมีการใช้ข้อมูลบิดเบือนใช้ภาพเก่านะคะว่าการตอบโต้ของไทยเนี่ยทำให้เด็กๆต้องวิ่งหนีอย่างชุลมุนซึ่งหน่วยงานกัมพูชายังระบุว่า เดี๋ยวนะอีกรอบนึง1 2 3ด้านกัมพูชาได้มีการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนนะคะเป็นภาพของเด็กๆเนี่ยที่ต้องวิ่งหนีอย่างชุลมุนและระบุว่าเป็นการวิ่งหนีจากการตอบโต้ของไทยนะคะนอกจากนี้ยังเผยแพร่ข่าวลวงว่าไทยโจมตีก่อนด้วยซึ่ง ไม่เป็นความจริง กระทรวงการต่างประเทศได้ตอบคำถามสื่อค่ะระบุว่ากัมพูชาเนี่ยละเมิดข้อตกลงทุกอย่างและไทยจะดำเนินปฏิบัติการทางทหารจนกว่าจะไม่ถูกคุกคามค่ะ ที่ระบุว่าสื่อต่างชาติพาดหัวไปในทิศทางเดียวกันเป็นอย่างไรเรามีตัวอย่างประมาณ3สื่อมาให้คุณผู้ชมดูวันนี้นะคะมีของ Channel News Asia CNN แล้วก็ Japan Times นะคะพาดหัวไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่า ไทยปฏิบัติการทางอากาศตอบโต้เหตุปะทะบริเวณชายแดนค่ะ ส่วน CNN นะคะก็ระบุว่าไทยปฏิบัติการทางอากาศและก็กล่าวถึงการลงนามในความตกลงร่วมไทยกัมพูชานะคะที่ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเดินทางร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามในครั้งนั้นด้วย ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะคะในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะทั้งสองฝ่ายไทยและกัมพูชาได้ร่วมลงนามนะคะในข้อตกลงหยุดยิงโดยมีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยร่วมนั่งโต๊ะลงนามซึ่งเป็นช่วงการประชุมอาเซียนที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพนะคะถ้าเกิดใครยังจำกันได้ หลังจากนั้นค่ะกัมพูชาได้เสนอชื่อทรัมป์เพื่อเข้าชิงโนเบลสาขาสันติภาพด้วยค่ะ ซึ่งทรัมป์เนี่ยมองว่าการลงนามในครั้งนั้นเป็นชัยชนะทางการทูตและเป็นหนึ่งในผลงานของเขาที่ยุติสงครามและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบนโลกค่ะ ข้าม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  ส่วนในวันนี้นะคะโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีก็ระบุค่ะว่าเกิดการปะทะหลายจุดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะแล้วก็มีการใช้เครื่องบิน F-16 ในปฏิบัติการทางทหารด้วยค่ะเปิดเสียงฟึบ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 โอเควินไทยจบ ในขณะที่ฝั่งกัมพูชานะคะด้านพลโทหญิงมาลีโซเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชานะคะก็ออกมากล่าวหานะคะว่าไทยเนี่ยละเมิดปฏิญญาร่วมนำไปสู่การสูญเสียซึ่งล่าสุด 5 โมงเย็นที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศก็ระบุว่าในครั้งนี้นะคะกัมพูชาเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นก่อนค่ะ ความเคลื่อนไหวผู้นำต่างประเทศนะคะอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียได้ออกมาเผยแพร่ข้อมูลผ่าน Facebook นะคะ อันวาอิบราฮิมนะคะเรียกร้องให้ฝ่ายทหารไทยและกัมพูชาเนี่ยใช้ความอดทนอดกลั้นหลังเหตุปะทะบริเวณแนวชายแดนครั้งล่าสุดค่ะ อันวายังได้เรียกร้องนะคะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ยังคงช่องทางการสื่อสารเอาไว้นะคะแล้วก็ให้ใช้ประโยชน์จากกลไกต่างๆที่มีอยู่เพื่อการเจรจาค่ะ ขณะเดียวกันนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ปะทะในครั้งนี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นหลังจากที่ไทยและกัมพูชาไปเข้าเวทีประชุมสนธิสัญญาออตตาวานะคะที่กรุงเจนีวาค่ะซึ่งในช่วงวันนั้นนะคะวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยไทยได้เปิดหลักฐานระหว่างการประชุมนะคะว่ากัมพูชาเนี่ยได้วางทุ่นระเบิดใหม่ซึ่งทางกัมพูชาไม่สามารถชี้แจงต่อประชาคมโลกในกรณีนี้ได้ค่ะ โอเคเรียบร้อย ดีวันแรกอีก อันนี้กี่นาทีอะ
7:45